วิธีลงคลิปวีดีโอ YouTube ในแอป YouTube Studio YouTube Studio ก็คือแอปหลังบ้านของ YouTube นั่นเองนะครับ แตะ YouTube Studio ให้เราแตะไอคอนที่เป็นเครื่องหมายบวกข้างบนสุด เลือกคลิปวิดีโอที่เราจะลง ขั้นตอนที่ 1 ให้เราตั้งชื่อคลิปวิดีโอ ขั้นตอนที่ 2 ใส่ปก ให้เราแตะไอคอนที่เป็นรูปดินสอ เลือกปกที่เราออกแบบไว้ แตะเสร็จสิ้น ขั้นตอนที่ 3 ให้เราเพิ่มคำอธิบาย ใส่คำอธิบายเสร็จให้เราแตะย้อนกลับ ขั้นตอนสุดท้ายแตะการสร้างรายได้ แตะเลือก แล้วให้เราแตะเปิด เสร็จแล้วแตะย้อนกลับ แล้วให้เราแตะอัปโหลด แตะเผยแพร่ คลิปของเราสามารถลงเรียบร้อย และสามารถเปิดสร้างรายได้ได้นะครับทำง่ายๆ กดติดตาม กดไลค์ คอมเมนต์และแชร์ครับแม่ๆครับ